ชาดกทันยุคหนึ่ง เรื่องที่สิบสาม นอบน้อมลวง จัมมสาตกะชาดก ความไว้ใจ ทำท่าว่านอบน้อม แสร้งค้อมศีรษะให้ หากเผลอไว้วางใจ เคราะห์ร้ายจะมาเยือน สิบสาม นอบน้อมลวง จัมมสาตกะชาดก มีปริพาชก นักบวชนอกพุทธศาสนาพวกหนึ่ง ผู้หนึ่ง ชื่อ จัมมสาตกะ เมื่อออกจากอารามของพวกปริพาชกแล้ว เช้านั้นก็ออกเที่ยวภิกขา ขออาหารอยู่ในนครสาวัตถี ขณะเข้าตามซอกซอยอยู่นั้น ได้พบแพะตัวหนึ่ง ยืนทำท่าคล้ายเคารพอยู่ ด้วยอาการนอบน้อม โค้งศีรษะให้ ย่อตัวลงต่ำ ด้วยความดีใจ ปริพาชกนั้นจึงเดินเข้าใกล้ ทันใดนั้น แพะก็พุ่งเข้าใส่ ชนเข้าที่ขาอ่อนจนปริพาชกล้มลง ต้องได้รับความเจ็บปวดยิ่งนัก นอนส่งเสียงครวญครางอยู่ ชาวบ้านต้องพากันมาช่วยเหลือ เหตุการณ์นี้ได้ทราบไปถึงหมู่ภิกษุสงฆ์ จึงสนทนากันในธรรมสภาว่า จัมมสาตกะปริพาชกนั้น เพราะไปยกย่องแพะ ซึ่งไม่ใช่สัตบุรุษ ผู้มีสัมมาทิฏฐิ แต่เป็นอสัตบุรุษ จึงต้องถึงความบาดเจ็บดังนี้ พระศาสดาเสด็จมาทรงสดับเรื่องแล้วจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย มิใช่บัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อน ปริพาชกนี้ก็เคยถึงความพินาศอย่างนี้มาแล้ว แล้วทรงนำเอาเรื่องราวนั้นมาสาธกะ ยกตัวอย่างให้เห็น ในอดีตกาล พระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี มีพ่อค้าผู้เป็นบัณฑิตอยู่ในตระกูลหนึ่ง ทำการค้าขายอยู่ในเมืองนั้น เช้าวันหนึ่ง ได้มีปริพาชกผู้หนึ่ง เที่ยวขออาหารไปในเมืองพาราณสี ครั้นถึงตลาดแห่งหนึ่ง ได้มีแพะชนตัวหนึ่ง ยืนอยู่หน้าตลาด มันทำท่าทีย่อตัวเหมือนแสดงความเคารพให้ ปริพาชกนั้นจึงวางใจด้วยคิดว่า แพะตัวนี้เป็นสัตว์ที่มีท่าทางงดงามดี เป็นที่เจริญใจ มีศีลน่ารักใคร่ รู้จักคุณของเรา จึงยืนทำความเคารพนอบน้อมเรา ผู้สมบูรณ์ด้วยชาติและมนต์ นับได้ว่าเป็นแพะประเสริฐ มียศศักดิ์โดยแท้ ขณะนั้นเอง พ่อค้าผู้เป็นบัณฑิตนั่งอยู่ในตลาดนั้น พอเห็นเหตุการณ์เช่นนั้น ก็รีบตะโกนห้ามปริพาชกว่า ท่านอย่าไว้วางใจสัตว์สี่เท้า เพียงได้เห็นมันครู่เดียว มันต้องการจะชนท่านให้ถนัดต่างหาก จึงได้ค้อมกายย่อตัวลง เพื่อชนให้ได้ถนัดถนี คำของพ่อค้าเพิ่งจะขาดคำลง แพะก็วิ่งมาโดยเร็ว ชนเข้าที่ขาอ่อนของปริพาชกนั้นอย่างแรง จนกระเด็นไปกองอยู่กับพื้นดิน ได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัส ไม่อาจจะลุกขึ้นได้ มีแต่เสียงแห่งความเจ็บปวดลอดออกมาว่า กระดูกขาของเราคงหักสะบั้น บริขารก็ตกหล่นแตก ข้าวของก็กระจัดกระจายสิ้น โอ้ยช่วยด้วย แพะชนพรหมจารีเราเสียแล้ว ปริพาชกคร่ำครวญร้องไห้อยู่อย่างทรมาน นึกเสียใจตนเองว่า ผู้ใดสรรเสริญบูชา คนที่ไม่ควรบูชา ผู้นั้นจะต้องถูกเขาห้ามหันนอนอยู่ เหมือนกับเราผู้มีปัญญาทราม ถูกแพะชนเอาในวันนี้ พระศาสดาทรงแสดงชาดกนี้จบแล้วตรัสว่า ปริพาชกในอดีตนั้น ก็คือจัมมสาตกะปริพาชกในบัดนี้ ส่วนพ่อค้าผู้เป็นบัณฑิตนั้น ก็คือเราตถาคตในบัดนี้เอง นวมะพุธ จันทร์ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ พระไตรปิฎกเล่ม ยี่สิบเจ็ด ข้อ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ อรรถกถาแปล เล่ม ห้าสิบแปด หน้า ห้าร้อยสี่สิบห้า